ตอนนี้แหละนาน
เคลื่อนที่พริบตา เฮ้ย กายสุวรรณไร้พ่าย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
กายส่วนไร้พ่ายใน3 วิพอให้นานๆเข้าไปชิดใช้ทักษะออริชอน
ดัดเอว นางฟ้าตกสวรรค์ซะแล้ว
เรา ชนะแล้ว
สู้แบบ2-2-3สนามแรกผู้ชนะคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ซาสือมาจากสำนักซ่อนเร้นมีสายเลือดสัตว์เทพน่าเสียดายที่เขาถูกปลุกขึ้นผิดวิธีเพราะอารมณ์โมโหทำให้ปลดผนึกได้ชั่วคราว จึงอยู่แค่ชั่วคราวแต่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานการแข่งขันสนามต่อไปคงลงสู้ไม่ได้แล้ว นานๆพาซาสือกลับไปพักผ่อน
ค่ะ
รุ่นพี่สุยเหมือนจะเจ็บหนักมากเลย
สนามแรกเราชนะแล้วแถมทำราชาอันดับ2ตกรอบด้วย มีสิทธิ์เริ่มการแข่งก่อนใช่โถเซียวเซียว สนามนี้ให้พวกเจ้าแข่ง เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามที่2
โรงเรียนเจิ้งเทียนถังเสี่ยวเล่อหมาป่าโลหิต
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เหอใช่โถ
เซียวเซียว
พวกเขาเก็บคนแกร่งสุด ไว้สนามสุดท้าย เริ่มการแข่งขัน
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ร้ายกาจมากเลย
เจ้าเด็กเซียวเซียว รอบที่แล้วยังเป็นจักรพรรดิหกวงแหวน เกรงว่าหกวงแหวนแสนปีของฮั่วหวีห้าวก็คงเช่นกัน
ไปเรียกโต้หลัวเฉิงผู้พิทักษ์มา
พะยะค่ะ
ระดับวงแหวนของสมาชิกที่เจิ้งเทียนส่งมาสูงกว่าสมาชิกของสื่อไหลเคอร์อย่างมากสื่อไหลเคอร์มั่นใจได้ยังไง
มั่นใจได้ยังไงงั้นเหรอ
นั่นสุดยอดปืนใหญ่ สาขาอาวุธวิญญาณของสื่อไหลเคอร์ไม่คิดว่าจะพัฒนาอาวุธโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้ออกมาได้